สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้นะเราก็อยู่ที่วัดท่ากระบือนะครับ วันนี้ก็มีงานประจำปีนะ
ใช่
แล้วก็วันนี้เราก็มาเที่ยวนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยของอ่ะยังมาลงไม่เต็มที่นะ อย่างร้านขายของอะไรเงี้ยยังมากันไม่เต็มเพราะว่าน่าจะติดงานอยู่ที่วัดอ่าไร่ขิง
และอิง
นะครับ วันนี้เรามาก่อนไง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูวันนี้ดีกว่า แอบเห็นหนังกลางแปลงจิ๋ว
จิ๋วแบบจิ๋ว
ใช่ปกติเราเห็นหนังกลางแปลงจะจอใหญ่ๆใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยเท่าทีวี
ใช่ จริงประมาณนั้นสามสิบสี่สิบนิ้ว
เออมันเล็กมากเลยนะใช่ครับ นี่เลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ นี่ โอ้โหเขาจำลองออกมาคือได้แบบเหมือนจริงมากนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห
น่ารักมาก
ประสงค์ดิจิตอลนะครับเฮ้ยจำลองออกมาได้เหมือนมากเลยนะครับ เนี่ย นี่มีชุดลำโพงนะครับ สวยมากนะ แปลกดีอะไม่เคยเห็นนะครับ นี่ คือ detail ได้จริง
เฟี้ยวอ่ะ
ๆ นะพี่ฟิล์ม
จริง
สวย เดี๋ยวมาดูกัน
แม่กำลังนับว่ามีกี่จอ เรียงเลยอ่ะเป็นตัวยู
เออ เขาเหมือนแบบเป็นชมรมของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนว่าอวดพ็อป
นี่ ดูตรงด้านบนนะอเนกมงคลฟิล์มเป็นไง โอ้โห
เฟี้ยวอ่ะ
เนี่ย สวยมากเลย
ใช่
ฮะ
แม่บอกมียี่สิบจอ
มียี่สิบจอ โอ้โหเขาประชันกันเลยนะเนี่ย อย่างเงี้ย อ๋อเขาน่าจะเป็นชมรมเลยนะ
นี่ มีเครื่องโอ้โหด้านข้างด้านข้าง มีไฟกระพริบ แต่ชอบตรงที่เขาทำเป็นเหมือนที่ฉายอ่ะ มีคนฉาย
ใช่โอ้โห อันนี้สอภาพยนตร์ เป็นไงพี่ฟิล์ม
อย่างเท่อย่างเฟี้ยว
ใช่
เอาบ้างปะ
เดี๋ยวมาเดินดูกัน มันแปลกไง ไม่เคยเห็นเลยนะ
ครั้งแรกเหมือนกัน แปลกใหม่ดีอ่ะ
นี่ดูฝั่งนี้
ชอบตรงที่พ็อปไม่ซ้ำกันอ่ะ
ใช่ คือเขาออกแบบมาได้ดีมากเลยนะแม่
จริง ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
อันนี้อลังการมากเลย นาตยาภาพยนตร์นะครับ บางปิ้งนะ ต่อโต้งด้วยนะ อลังการมากเลยอะแม่ นี่ลำโพงลำโพงเขาจัดเหมือนจริงมากเลยนะ โอ้โห สุดยอด ไม่เคยเจอนะ
อยู่
เออ
จริง
บางจอก็ฉายแล้ว บางจอก็ยังไม่ฉายใช่ไหม
ใช่
นี่อย่างเรื่องเนี้ย ฉายอยู่
อุ้ย กิ้งก่า
คืออย่างเท่อะ
แม่ชอบ แม่ชอบ
ครั้งแรกของเรานะที่เคยเห็น
ใช่
ใช่
สวยมากเลย
น่ารัก
แสงสีมาเต็มนะครับ
ใช่
เพราะว่าต้องมีความชอบนะแม่นะเขาถึงจะทำกันได้ขนาดนี้นะ
ก็ของบางอย่างก็คือต้องลงทุนอยู่เหมือนกัน
เออ ใช่ครับนี่
มีไฟด้วยมีไฟ
นัดการวอเทคภาพยนตร์โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยอะ
option พร้อม
เหมือนมากเลยนะ
เหมือนของเล่นน่ะ
สมัยก่อนนะ รุ่นพ่อเขาเรียกอะไรแอดเทวดา
ดูหน้าแม่ดิเอ๊ะ
จริงๆ จอลำโพงอย่างเงี้ยเปิดทีหูแทบแทบดับเลยอะตุ้มตุ้มตุ้มเลยอะอ่าวัสันภาพยนตร์หนังจิ๋วบางปิ้งเห็นเปล่านี่แม่ดู
แต่หนูชอบอันนู้นมาก
มันจะมีจิ๋วกว่านี้อีกนะพ่อ
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ อันนี้ว่าเฟี้ยวแล้วนะแม่ อันนี้
เฟี้ยวกว่า
เห็นไฟ ตอนนี้เราไปเที่ยวกันปะตามงานวัดอ่ะ
อ่า
ใช่
เครื่องบิน
โอ้โห ปิ่นทองภาพยนตร์บ้านแพ้วนะ นี่เลย
นี่ยังมีเล็กกว่านี้อีก
เหรอไฮไลท์อยู่ไหน เฮ้ย อันนี้เขาเรียกว่าหนังเขาเรียกอะไรหนังล้อมรั้ววะ
ไม่อันนี้จำลองเป็นสถานการณ์ด้วย
ใช่ไหมโอ้โห
น่ารัก
บุญเชิดภาพยนตร์วัดไร่ขิงโอ้โหอันนี้แบบ อย่างได้อะบอกเลยอะ
อันนี้แบบเสียตังค์ไง
เหรออันนี้ล้อมเสียตังค์ใช่ป่ะฉายวันนี้ กี่ทุ่มเนี่ยสองทุ่ม โหอันนี้แบบดีมากอะแม่
อย่างเท่อะ
โอ้โหมีไฟด้วย
ฉายวันนี้สองทุ่ม
โอ้โห อย่างตึงอะ
การไฟฟ้าแอนภาคพยนต์มีเบอร์โทรด้วยนะ
แม่ดูแล้วหนังเขานะอย่าแบบมีเส้นแตกๆด้วยนะ
มีงานวัดด้วย
ลามีอะไรอ่ะ ยิงปืนเหรอ
ใช่แล้วก็สาวน้อยตกน้ำ
อ่าฮะฉายวันนี้สองทุ่มนะครับ เรื่องแลมโบ้เหรอโอ้โหเฟี้ยวมากเลยนะฮะอันนี้ ถือว่าดีมากเลยนะ ไม่เคยเห็นนะ แล้วดูเสาไฟฟ้าเสียแน่เลยหลอดนั้นนะ
อย่างเท่อะ
อุ้ยสวยนะ ดีมากเลย ไม่ค่อยเจอนะแม่นะ
ใช่ ดูอันนี้เขาจัดเนาะ
อืม รายละเอียดคือดีมากเลยนะฟิลมีขายลูกชิ้นด้วย
เอากี่ไม้คะลูกชิ้น
เอาห้าไม้
อนิเมะด้วย
ไม้หนึ่งค่ะ
ตัวการ์ตูนก็เป็นอนิเมะ
เหรอ
คืออย่างเฟี้ยวอ่ะบอกเลย
มือมีสาวน้อยตกน้ำด้วยนะ
ใช่เมื่อกี้ดูแล้ว
ใช่
ไอเดียดีมาก เดี๋ยวไปดูอันนนท์ดีกว่าไป
อันนี้นึกถึงรถพ่อเลย
เฮ้ย จอนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ
นี่
เรื่องอะไรอ่ะ
ฟิล์มก็ไม่รู้แต่ว่าเฟี้ยวอ่ะ
โอ้โห อันนี้คือพานุพงศ์ดิจิตอลนะครับ
เปิดไม่ซ้ำเลยอ่ะ
อ่ะโอเคเฮ้ยยังมีอีกตรงโน้นอีกแม่
มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้ นะ
เฮ้ยคือดีอ่ะเนาะพูดถึงเนาะโอ้ลานกว้างๆนี่เขาเอาไว้ให้แบบฉายหนังอย่างเดียวเลยนะ
จริงอยากดูเรื่องไหนเดินไปดู
อ่ามาเดี๋ยวมาดูกัน เออ ขออนุญาตนะพี่นะ อันนี้ติดเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับบิ๊กสุภาพยนตร์นะครับโอ้โห
มาจากชะอำ
ของนี่มาจากชะอำนะพี่นะ พี่ผมถามนิดนึงดิอันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมคืองานประจำปีหลวงพ่อ
ครับ
รุ่งจอจิ๋วเป็นลูกศิษย์ก็เลยมาฉาย
อ๋อครับ
มามาถวายฉายถวายให้หลวงพ่อ
นี่ไง สมาคมหนังจิ๋ว
ครับ
thailandFC
อันนี้เราเป็นสมาคมจอจิ๋ว thailandFC
ครับพี่
ครับ
อ๋อก็เลยมาทุกปีเลย
มาทุกปีครับมาทุกปีครับ
ครับครับครับ ดีมากเลยพี่ไม่เคยเห็นนะตื่นตาตื่นใจมากเลยเนี่ย
เป็นความฝันสมัยเด็กอะ่ะ
ครับ
เออปั่นจักรยานไปดูหนังเนี่ย อยากจะมีเป็นของตัวเองพอโตก็โอ้พอใหญ่
อ่าฮะ
พอทำหนังใหญ่ก็ไม่ไหวเป็นเป็นจอจิ๋วดีกว่า
ครับ
รถเก๋งผมมาคันเดียวเนี่ย
อ่า
ทุบใส่รถเก๋งมา
ครับพอรักเลยนะพี่นะ
ใช่ใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่เลยนะ โอ้โห คือดีมากนะครับ
จริง
เออใช่ คือแนะนำนะแบบน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่หรือว่าท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่า ดีอ่ะประทับใจอ่ะเรามันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น
จริง ดูสร้างสรรค์ดี
พี่ก็บอกว่าสารความฝันวัยเด็กนะครับ
ต้องมาที่นี่เลยนะ วัดท่ากระบือนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบสองนะ
ใช่ ใช่ครับมาดูกันได้เลยนะครับ
ใช่
ยิ่งใหญ่นะ แล้วเดี๋ยวรีวิวของกิน เดี๋ยวเราให้ดูอีกคลิปหนึ่งก็คือวันนี้ที่เราไม่ได้ไปรีวิว เพราะว่าวันนี้ของขายยังมาไม่เต็ม
ใช่
เรามารอบหน้าพี่ฟิล์มหันไปได้มาเพราะพี่ฟิล์มไปเรียนอีกใช่ไหมโอเคได้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้พามาดู
จอจิ๋ว
หนัง อ่าหนังจอจิ๋วเราเรียกถูกไหม
หนังจิ๋ว
สมาคมหนังจิ๋วเออ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากดูของจริงก็แวะมาได้นะครับ
ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย.